เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแผลมันพุ้นน่ะ แผลกำลังแห้ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย หลง เฮ้ มันเลียแผลมันอยู่ปับๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเป็นตาเลียตนเด้อ พุ้นนะ น้องปอยหยอกไอ้หลงแล้ว หยอกไอ้หลง ไอ้หลง ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็พาน้องปอยมาเบิ่งไอ้หลงครับ พุ้นน่ะ เพิ่นเห็นไอ้หลงอะ เพิ่นหัวแล้วมันยุ่มๆๆ อยู่พุ้นน่ะ หัวแอะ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 อยู่ เอิ้นไอ้หลงแล้วลูก หลง หลงเร็ว หลง หลง เร็วเร็ว ไอ้หลง หลงเอ้ย เอิ้นเร็ว เอิ้นเร็ว เอิ้น เอิ้นแม่ น้องปอยเอิ้นไอ้หลงเร็ว ไอ้หลง เป็นไง ดูแผลหน่อยดิ เบิ่งแผลมึงดู มึงดู เบิ่งแผลดู โอ้ย เบิ่งเนาะ ดู เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแผลมันพุ้นน่ะ แผลกำลังแห้ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย หลง เฮ้ เฮ้ย มาแต่ไสบุพี่น้องเอ้ย นี่ หลงนี่ มันเจ็บขามา นี่เห็นแล้วนี่ มันเจ็บขามาก็เลยให้อาหารมัน เดี๋ยวก็กินยากินหยังก็หายแล้วมั้ง หลงเอ้ย แผลนู่นๆ เบิ่งแผลดู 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 โอ้ย เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวรักษาเอง แล้วซื้อไก่มาให้กินเด้อ เนาะ หลง ไอ้หลง ตั้งชื่อหลงนี่ หลง บักหลง น้องหลงครับ น้องหลงพี่น้อง เป็นแผลรักษาอยู่นี่ โอ้ย เจ็บคือสิเจ็บแฮงเนาะนี่แม่ หนาง้อยอยู่พี่น้อง มึง มึง แต่เหลือตน มาแต่ไสบุ หลงมาพี่น้อง เจ็บมา สิได้รักษาเอาแหละ เอายามาให้กิน ให้อาหารมันล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไป ถ้ามันเจ็บ ถ้ามันหายเจ็บ หลงเอ้ย หลงเอ้ย หลง เจ็บคักบ่ เจ็บคักบ่ลูก ฮะ บักหล่าเจ็บคักบ่ เดี๋ยวให้ยากิน มื้อนี้กินหยัง มื้อนี้กินหยัง กินทอดไก่เนาะ โครงไก่เนาะ เดี๋ยวทอดไก่มาให้กิน หยอกไอ้หลง ไอ้หลง น้องปอยหยอกไอ้หลงแล้ว หยอกไอ้หลง ไอ้หลง หลง ย่างลูก ไป หลงเอ้ย เจ็บขาจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่พี่น้อง เอามา เอา เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หลง หลง หลงเอ้ย ย่างไปแล้วพู้น เจ็บขาตะเดะตะเดะตะเดะ ย่างไปแล้ว พี่น้อง ย่างตะเละตะเละตะเละไป โอ้ย แผลใหญ่หนึ่ง พาย่างเล่นนะ พาน้องปอยย่างเล่นนำ พาไอ้หลงย่างนำ หลง หลง ไอ้หลง หลงตาแป๋วเลยนี่ เห็นไหมนี่ ไป ตาแป๋วเลยหวา ขาก็เจ็บ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เห็นไหม เห็นแผลมันบ่ นั่นน่ะ หลง หลงเอ้ย ขาก็เจ็บ โอ้ย พู้นน่ะ ขาแผลบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย มันเลียแผลอยู่บับๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นตาเหลือตนเอ้ย เซาไวๆ เด้อ เซาไวๆ เด้อ หลงเอ้ย เลียแผล เลียแต่แผลมันสิเซาง่ายอยู่บ่ เลียแผลน่ะ ฮะ สิเซาง่ายอยู่บ่ เลียแต่แผลนั่นน่ะ แผลบ่แห้งอะนะ โอ้ พอแล้ว พอแล้ว หลง เซาเลีย นี่ พ่น พ่น คันเลยพี่น้อง เกาแยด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 อยู่ โอ้